กุ้งอบวุ้นเส้นวันนี้ ส่วนประกอบก็จะมีกุ้ง มีวุ้นเส้น มีผักรากผักชี พริกไทย กระเทียม ขิง เครื่องปรุงรสก็จะมีซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว น้ำตาล เครื่องปรุงรส ผงปรุงรสเล็กน้อย หลังจากที่เราผัดสามเกลอและกุ้งให้สุกประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็เติมน้ำลงไป เติมน้ำเปล่าลงไปให้พอท่วมครึ่งหนึ่งของตัวกุ้ง แล้วจากนั้นเราก็ใส่วุ้นเส้นลงไป วุ้นเส้นเราต้องนำไปแช่น้ำก่อนนะคะ แต่ถ้าเราใช้วุ้นเส้นสด แนะนำให้ล้างวุ้นเส้นก่อน หลังจากที่เราเคี่ยวทุกๆอย่างให้สุกเรียบร้อย เราก็ลองชิมรสดูนะคะ หลังจากที่เขาเดือดแล้วลองชิมรสดู ถ้ารสชาติใช้ได้แล้ว เราก็ปิดฝาแล้วก็เคี่ยวต่อให้เขาสุกจนน้ำแห้ง พอหลังจากที่สุกแล้วน้ำแห้งแล้วเราเติมผักลงไปค่ะ ผักก็จะประกอบไปด้วยผักขึ้นช่ายและต้นหอมนะคะ ผัดคลุกเคล้าให้ผักสลดผักสุกค่ะ แล้วก็โรยพริกไทยลงไปเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยนะคะ หลังจากนั้นก็พร้อมเสิร์ฟค่ะ